วันนี้เรามาพบกันแบบจัดเต็มไปนะพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศเราใช้แมคโครขุดนะครับวันนี้ไม่ใช่ขุดเฉพาะโดยใช้จอบนะครับวันนี้เราใช้แมคโครขุดกันแบบถึงพริกถึงขิงก่อนที่จะไปขุดกันถึงเรื่องลูกเทวดาทั้งหกเรามาพูดถึงนะครับน้ำตาจระเข้หน่อย จะไม่พูดไม่ได้น้ำตาจระเข้หรือสวทรงเอหรือสวอุปกิตนะครับที่หลั่งน้ำตานะครับร้องหาพ่อนะนะเมื่อเร็วๆนี้มีการ นะครับออกมายอมรับสารภาพนะครับจากเต็มภาคภูมิใจว่าเงินค่าไฟฟ้าที่มีการโอนให้กับการไฟฟ้าเชียงรายนะครับนะเป็นเงินที่ได้จากยาเสพติดนะครับอันนี้ก็เป็นการที่ผมได้มีการร้องทุกข์กล่าวโทษที่บชปสนะครับหรือเขาเรียกว่า นะกองกำกับการสามนะครับบกปสนะดังนั้นเนี่ยนะครับนะ ก็เป็นการยอมรับโดยดุษฎีของนะครับบุคคลที่เรียกว่าน้ำตาจระเข้นะที่มีการร้องไห้ออกสื่อนะครับนะเรื่องแบบนี้นะครับไปสาบกสาบานที่ไหนก็แล้วแต่นะครับสาปแช่งคนหนึ่งคนนี้นะครับกล่าวหาเขาไปทั่วนะครับกล่าวหาว่ามานะพงษ์หรือแต่งเป็นพรรคก้าวไกลไปแล้วนะขนาดมานะพงษ์หรือแต่งเนี่ยเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเมืองทุกอย่างทำไปตามพยานหลักฐานนะครับนะก็บอกว่าไปรู้เห็นเป็นใจกับพรรคก้าวไกลก็ไม่รู้ว่าเอาความคิดจากมาจากไหนนะครับสวทรงเอหรือสวอุปกิตนะผมแค่ไปยืนถ่ายรูปคู่กับโรมนะสสโรมที่บชปส ก็ให้ลูกน้องไปแจ้งความจับผมแล้วก็หาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาไปยืนหล่อๆเท่ๆเดี๋ยวโดนแจ้งความจับจากสวทรงเอนะซึ่งกำลังบ้าคลั่งอย่างหนักซึ่งก็ไม่นานเกินรอพี่น้องประชาชนก็จะได้เห็นนะครับน้ำตาจระเข้นะครับนะถูกใส่โรเล็กฝังเพชรนะครับนะก็ต้องบอกว่าอย่างนี้เลยนะพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศการที่มาตีหน้าตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จนะครับบอกว่าไม่มีส่วนรู้เห็นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะก็ลองไปถามนะครับแม่บ้านคนสนิทแล้วกันนะครับปิยดาคำตะนะว่าเขาให้การรับสารภาพอย่างไรนะครับนะหรือ หรือนายเทพสารนะที่ให้การกับทาง ดี เอส ไอ อย่างไรนะครับนะว่าเกี่ยวกับเรื่องของค่าไฟฟ้านะว่าอันรัวกรุ๊ปหรืออันรัว พี เอ็น อี นะมีที่มาเป็นอย่างไรนะก็ เดี๋ยวสุดท้ายทั้งหมดเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกครับว่า เราไม่กลัวเรื่องคำสาปแช่งเพราะว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยนะครับมันคือความจริงความจริงเป็นสิ่งไม่ตายนะแต่คนที่มาร้องไห้น้ำตาจระเข้เนี่ยนะครับสาปแช่งคนนู้นคนนี้สาบานนะนะครับผมเห็นทุกรายนะไม่ใส่โรเล็กฝังเพชรก็ใส่โซ่ตรวนอย่างดีนะครับนะเส้นใหญ่เส้นโตสุดท้ายก็ ไม่สามารถเอาเงินที่ได้จากการนะครับสมคบคิดยาเสพติดและฟอกเงินไปใช้ได้นะถึงแม้วันนี้จะเป็นใหญ่เป็นโตนะครับนะมีคนให้การช่วยเหลืออย่างมากมาย นะครับนะมีคนให้การช่วยเหลืออย่างมากมายมีทั้งอดีตนะผบทบนะครับในอดีตเนี่ยนะครับซึ่งเป็น backup ในการเปิดพนันออนไลน์ด้วยกันนะหรือเปิดบ่อนพนันด้วยกันนะครับในท่าขี้เหล็กนะนะอดีตผบทบคนนี้ก็ไม่ธรรมดาอยู่เบื้องหลังของนะครับสายการเมืองนะครับนะเราเป็นเพื่อนสนิทกับนะอดีตนะครับผบตรอักษรย่อสอเสือนะครับนะที่ให้การสนับสนุนสวทรงเอนะครับเป็นอย่างดีพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะสำหรับน้ำตาจระเข้นะครับเราไม่มีความเมตตาปราณีให้กับคนที่เป็นน้ำตาจระเข้อยู่แล้วนะครับเรื่องที่ฟ้องร้องกันในศาลเป็นเรื่องปกตินะครับของพวกเราอยู่แล้วที่นะทำความดีเพื่อสังคมนะครับเป็นมีส่วนได้ส่วนเสียในการร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีกับสวทรงเอในเรื่องของเกี่ยวข้องกับสมคบยาเสพติดและฟอกเงินไม่ใช่เป็นเรื่องลอยๆหรือพูดอะไรลอยๆแล้วก็ไปปักปั๊มนะครับนะทุกอย่างนี่คือเรามีพยานหลักฐานมีเส้นทางการเงินมีพยานบุคคลยืนยันได้ว่านะครับเป็นนอมินีให้กับสวทรงเอนะครับนะแม้กระทั่งเฮียน้ำแข็งเนี่ยก็มายืนยันว่านะไม่ได้มีการซื้อขายอลัวกรุ๊ปนะเพราะไม่มีเงินจะซื้อนะดังนั้นเรื่องพวกนี้นะครับนะก็เดี๋ยวรอติดตามไป ได้ข่าวว่าเร็วๆนี้หลังจากที่เราไปกดดันอย่างหนักนะกับปชปสก็ดีจากผบตรก็ดีนะที่สำนักงานอัยการสูงสุดก็ท่านนารีก็นะครับให้ความเร่งด่วนนะเพราะท่านเป็นคนตรงไปตรงมานะครับท่านอัยการวัชรินทร์ท่านก็ตรงไปตรงมานะก็มีการแปลเอกสารจากพันหน้าเนี่ยหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วเรามีการไลฟ์สดบอกเราจะช่วยรับแปลให้กับทางนะครับผู้การปสสามนะปรากฏว่าไม่ถึงสามวันนะครับนะเรียบร้อยนะครับแปลเสร็จแล้วพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะ นี่คือสิ่งหนึ่งที่การออกมาไลฟ์สดมันก็ได้ผลนะ นะครับนะเพราะว่าเราถือว่าเรายินดีช่วยเหลือทางราชการถ้าคุณไม่มีคนแปลเรามีมูลนิธิที่สังกัดกระทรวงยุติธรรมที่เป็นพันธมิตรกับเราในเครือข่ายของชมรมยุติกรรมยินดีรับแปลโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายแล้วก็มีคนรับรองขึ้นศาลให้ด้วยแต่บอกว่าหลังจากนั้นสามวันเรียบร้อยโรงเรียนนะครับนะ ไม่มีปัญหาเรื่องการแปลเอกสารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งวันนี้ก็ได้รับข้อมูลจากทางท่านอัยการนะว่า เร็วๆนี้จะมีการพิจารณาสำนวนคดีนี้คาดว่าไม่เกินสิ้นเดือนนี้นะครับน่าจะได้ข้อยุติว่าจะออกหมายจับหรือจะออกหมายเรียกนะหรือจะแจ้งข้อกล่าวหานะครับนะทุกอย่างเดี๋ยวว่ากันตามเหตุผลแต่พรุ่งนี้นะครับนะสิบนาฬิกาก็ที่ปปป ก็จะมีการร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีกับนายพลคนหนึ่งซึ่งให้การช่วยเหลือสวอุปกิตนะครับนะ พรุ่งนี้จะมีการดำเนินคดีอาญานะกับนายพลคนหนึ่งนะครับที่ปปปก็จะมีการเปิดแถลงข่าวนะครับในเวลา สิบนาฬิกานะครับที่สำนักงาน <coughs> นะครับกองบังคับการปราบปรามนะทุจริตประพฤติมิชอบนะครับที่กองปราบปรามเวลา สิบนาฬิกานะครับนะเรื่องทุกเรื่องนะครับเราเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมทุกเรื่องนะครับนะก็อย่างที่บอกพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศคดีของเรา <coughs> ไม่ใช่เราแจ้งความอย่างเดียวนะครับไม่ใช่เราไลฟ์สดแล้วก็ไม่ดำเนินการเราเปิดเผยแล้วเราแจ้งความดำเนินคดีทุกรายนะครับส่วนจะไปถึงไหนก็ขึ้นอยู่กับปปชเพราะว่าอำนาจนะครับเป็นของปปชแต่สำหรับสวทรงเอนะครับเมื่อท่านฟ้องมานะเราก็จะจัดให้นะครับในเรื่องของการฟ้องเท็จเบิกความเท็จอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ซึ่งท่านไม่ต้องเป็นห่วงนะทีมงานเราพร้อมนะครับนะเหมือนที่ตำรวจนะครับนะบกนสองนะหรือกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับใช้คดีแตงโมยัดข้อหาผมเนี่ยหกเจ็ดคดีวันนี้ก็ รอคำพิพากษาของศาลทุจริตประพฤติมิชอบกลางในวันที่สิบเก้าเมษายนเวลาเก้านาฬิกานะว่าศาลจะมีคำสั่งหรือคำพิพากษาออกมาอย่างไรนะครับถ้าศาลอนุญาตให้ไต่สวนมูลฟ้องได้นะครับสี่สิบแปดตำรวจก็มีหนาวแล้วครับนะรับรองว่าอากาศร้อนๆก็รับรองว่า <laughs> อากาศหนาวได้นะครับนะไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องแตงโมนะเราไม่ได้หยุดนิ่งนะครับทุกอย่างเรารอศาลวันที่สิบเก้าเมษายนอย่างเดียวนะครับนะว่าศาลอนุญาตไต่สวนมูลฟ้องไหมถ้าศาลอนุญาตไต่สวนมูลฟ้องได้นะครับนะสี่สิบแปดตำรวจก็มีหนาวรับรองว่าเต็มบัลลังก์ของศาลทุจริตประพฤติมิชอบกลางนะครับนะอันนี้ก็บอกให้ทราบนะครับนะอ่าดังนั้นเนี่ยใครที่บอกว่าแตงโมเนี่ยนะตายไปแล้วไม่จริงนะแตงโมยังไม่ตายแตงโมยังมีภาคสองอยู่นะครับนะอยู่ที่ระหว่างรอนะครับท่านผู้ว่าศาศาลทุจริตประพฤติมิชอบกลางนะครับจะ ให้ความเป็นธรรมกับคนที่ทำคดีแตงโมหรือไม่นะครับนะว่า <coughs> สิ่งที่ตำรวจเนี่ยมาแจ้งความดำเนินคดีกับผมเนี่ยนะทั้งหมดเนี่ยนะครับ เจ็ดคดีนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่านะครับ บรรทัดฐานในการแจ้งความบรรทัดฐานในการนะครับฟ้องศาลสู้กันในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมที่เราพร้อมที่จะท้าชนทุกศาลอยู่แล้วนะครับนะคดีทุกคดีนะครับต่อให้ฟ้องผมยังไงก็แล้วแต่เราก็พร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับนะอันนี้ก็คนที่ไม่เคยฟังก็ให้รับรู้ด้วยว่าคดีแตงโมเนี่ยนะครับเขาสู้กันในศาลแล้วนะครับถึงวันที่สิบเก้าเมษายนศาลจะมีคำพิพากษาลงมาของศาลอาญาคดีทุจริตประพฤติมิชอบกลางนะครับนะพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับนะ